สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ป้าก็ได้อาบน้ำแล้วนะคะ ป้าได้อาบน้ำแล้ว ป้าก็จะมาเป่าผมนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้าเบาๆนะจ๊ะ แต่งหน้าเบาๆสำหรับ อยู่บ้านนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เราก็ มาเตรียมตัวนะจ๊ะ เตรียมตัวแบบแต่งหน้านะจ๊ะ หน้าจะได้ขาวๆนะจ๊ะ สวยๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ เตรียม ที่จะแบบเป่าผมให้แห้งก่อนนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวมันจะเปื้อนหน้านะจ๊ะ ติดกิ๊บก่อนจ้า จะได้แต่งหน้าง่ายๆนะจ๊ะ ติดกิ๊บเก็บผมให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ ที่สำคัญผมต้องแห้งนะจ๊ะ ว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นหัวนะจ๊ะ ยิ่งผมยาวอันนี้ดูแลยากมากเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยจ้า ปลายผมจะได้ไม่แตกนะจ๊ะ เป่าให้มันซึมเข้าไปจ้า ตอนนี้ผมก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ ระหว่างรอผมแห้ง ถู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 ฉาบปูนเข้าไปจ้ะ ถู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 แล้วถูอีกนะจ๊ะ ถูไปเลยจ้ะ ปาดไปเลยจ้ะ ปาดเข้าไปจ้ะ ปาดไปอีกจ้ะ ปาดให้เต็มตาไปเลยจ้ะ ปาดเอาให้มันสะใจไปเลย ปาดอีกจ้ะ ปาดเข้าไปจ้ะ ปาดเต็มที่เลยจ้ะ เอาทุกสีเลยจ้ะ สีแดง สีเขียว สีฟ้า เอาให้มันหมดเลยจ้ะ เออ เอาที่ป้าสบายใจเลยนะจ๊ะ แก้มก็แดงเข้าไปจ้ะ แดงแล้วแดงอีกนะจ๊ะป้า เออ ตอนนี้ป้าก็ปาดเข้าไปนะจ๊ะ ปาดเต็มที่เลยจ้ะ ไม่รู้ว่าป้าโกรธแค้นอะไรใครมา มาปาดแก้มตัวเองเล่นเนี่ย เอาเต็มที่เลยจ้ะ อาบน้ำมาแล้วก็เต็มที่เลยจ้ะ สวยเต็มที่เลยจ้ะ เอาเอาจัดเข้าไป เอาเอาถูให้ทั่วจ้ะ เอาปาดเข้าไปอีกจ้ะ เออเออเอาไปให้ถึงคิ้วถึงหน้าผาก เออ เอาให้ทั่วเลยจ้ะป้า เออ เต็มที่ เต็มที่ เออ ป้าทำให้สะใจไปเลยจ้ะ เอาเต็มที่เลยจ้ะ เออเออ ปาดปาดปาดอีกจ้ะ เต็มที่เลยจ้ะ เออ ไม่สะใจนะจ๊ะ นิ้วจกค่ะ เอานิ้วจกเลยจ้ะ จ้ะ จกจก เออ จก อย่าจกเข้าลูกตาตัวเองนะจ๊ะป้า เอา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 เข้าไป เอาเข้าไป อย่าลืมอีกข้างหนึ่งนะ เออ เออ อีกข้างหนึ่งยังไม่ปาด อ้าว พอกเข้าไปจ้ะ ทาเข้าไปจ้ะ โอ้ย คนงาม ปาดไปอีกจ้ะ โอ้ย อืมอืมเออเออเอาที่สบายใจเลยป้า เอา เอาเลย เอาเลย เออ โอ้โห ปัดคิ้ว ปัดคิ้ว ทำท่าปัดคิ้วนะคะ ป้าทำท่าปัดคิ้วนะคะ แต่มาสคาร่าแห้งไปหมดแล้วจ้ะ อู้ย แห้ง แห้งขนาดนั้น แห้งไม่มีเงินจะซื้อแล้ว แห้งแล้วแห้งอีก ป้าก็ปัดเข้าไปจ้ะ ทำท่าเนาะป้า เออ สวยยัง สวยยัง เออ ผมยังไม่แห้งเป่าอีกจ้ะ เป่าอีก เป่าอีกจ้า ป้าอาบน้ำแล้วก็เต็มที่เลยจ้ะ โอ้ย กี่วันอาบน้ำทีเนี่ย ไป อืม ทำผมสวยจ้า ทำผมสวย อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ ทาปาก อืม วันนี้สีอะไร สีอะไร ไหนไหนไหน สวยไหม สวยไหมป้า สวยไหม อู้ สวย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 ที่สุดในโลกเลยจ้ะ โอ้สวย โอ้อะไรอีกนะ โอ้กีตา โอ้ป้ากีตา กีตาเข้าไป โอ้ยแม่นางหงโยก โอ้ยป้า ป้าสวยจริงๆ สวยไม่เคยเจอใครสวยนะ กบเกลื่อน กบเกลื่อนสี กบเกลื่อนปาก อืม โอ้โห ยังไม่จบ ยังไม่จบ แก้มยังไม่แดงนะจ๊ะ แก้มยังไม่แดง อ่า เต็มที่ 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 โอ้โห ป้า ป้าก็สวยได้แค่นี้แหละ เออ ป้า ป้าสวยแล้วเหรอ สวยแล้วเหรอนะ โอ้โห มันหน้ามันโหนก ป้า ป้ามันหน้ามันโหนกว่าตัวเองสวยเหรอ อืม ห้าสิบแล้วเนาะ มันก็สวยได้แค่นี้แหละป้า จะเอาอะไร หืม มันหน้ามันโหนกจริงๆ คิดว่าตัวเองสวยเหรอ ฮะ โถป้า ห้าสิบแล้วมันก็สวยได้แค่นี้แหละ เออ ทำใจนะป้า สู้สาวๆไม่ได้หรอก สาวๆเขาก็จะสวยกว่านี้เนาะ ป้าก็ต้องทำใจตัวเองแล้วล่ะ ตัวเองก็แบบอายุมาครึ่งชีวิตแล้วเนาะ ก็สวยได้แค่นี้แหละ จะเอาอะไรมากมาย อ้าว ทำไปเหอะป้า ความสุขของป้าทำไปเหอะ ป้าทำแล้วมีความสุขทำไปเหอะเนาะ เออ ฝากทุกคนดูแลป้าด้วยนะ ป้าเขาอะ อืม เขาก็คงเหงาเนาะ อยากมีเพื่อนอ่ะ เออ ป้าเขาเล่นด้วยคนนะ อย่าเพิ่งรำคาญป้าเขานะ บ๊ายบาย